สายลมพัดวอยวอยทึงจอมดอยทงให้หินขับทุ่มมวลน,นักหนานั่งฟิ้งไฟฟังเสียงแคนดอกค่ายพัดลุ่มลวงใจไอห่วงปิ่งนกแอนถึงอยู่ไกลสุดแสนเจ้วมาแค้นบ่ลืมล่าถึงอยู่ไกลสุดฟ้าบ่ลืมไล บ้านขุนเจืองดูวาถึงเชียงฟางนะครับก็อีกส um, ี almost. ่ söz. ิกิโลถึงเป้าหมายเราอนี้เนี้ย เลยจำได้แล้วจำได้แหละหลังจากนั้นหลังจากนั้นอาทิตย์นหนึ่งผมก็มาเขื่อนไฟฟ้าน้ำเงียบสองซี่มันมีสองซี่สองบี้ได้ไอนหนดมีหลายจุดกันนั้นมันจะเล็กๆแล้วมันจะไปใหญ่อยู่ข้างบนวะมีเขื่อนจอนมงนะพี่น้องบานพาเพิ่งใสแดนเชียงกวางใส่สมุนเนอ เขือเ่อนไฟ้าน้ำเียบนำ้ำสองสองเสียงแนะ่น้ำสองเสียงมีไล่เขื่อนกันนะเทเรีหนเนาะแสงเออมีรถพ,ออพี่น่องป้าติโตอันนั้นก็จะเป็นเขื่อนนะเขื่อนเนาะแต่อยู่ที่หน้าจะเป็นเมืองค่ำอีกอย่างสักอย่าง,างนี่แหละนี่คือจุดชมวิวเนาะเมือง คูนแขวงเชียงขวงุดหย่อนที่อะเนาะชุดยอนชุดยอดพูนะชุดยอนห้าอดแล้วเมืองเมืองคูนไอเดียวหายใจรวมเลยเดี๋ยวหายใจรวมแมน แมนแม่แมคเขาละสองพันกรีบสวนดอกไม้อะไรประมานี้อันนี้มันสวรรค์ทั้งดินสัตสัเลยเนาะโอ้ยดู่าเราเราผ่านมาไ้ยังรู้่ไม่ใช่เรื่องของเหมืองเราผ่านมาแล้วสิเรามาทางนี้นะเนี่ยเรามาทางนี้อันนี้ผักตะเวนตะเวนตกทางนี้เออไม่เป็นมนแมนแมนตะเวนตกทางนี้ เคลื่อนไฟฟ้าดมองนี้นะจะเป็นเมืองท่องเลสิไปถามเขา <อ S 2> จุดถ่ายรูปของก่อนเมืองคูนนะครับอันน่ะเขาเจา้าบูหูเลยเขาเห็ดเมืองท่องเลยว่าเห็ดเมืองค่ำพ่อแม่บอกเดี๋ยวซูฟังมัพงคุเขาเห็ดยังอยู่พุณบูหูอ่ะ,ะ,ะ,ะเดี๋ยวเดี๋ยวเมาเงินใหม่เด้เดี๋ยวเก็บ้ นบนซุกซงเนี่ยเขาเห็ดยังก่อโบ,บ,อบเฮโบคัมอืออ้ย่กวิวลักลาเนีดิเนาะขอเบอร์ขอเบอร์จะได้มือนาสีกีโลเนาะอันนี้คือจุดชมวิวก่อนสิหอดเมืองคูณ อ่าพี่น้องเห็นอยู่พุ่นลเม่นบอ่อค้ำเลยพี่น้องเด้บอบ่อค้ำเนาะอันนั้นก็เป็นบอ่บอค้ำบ่อค้ำเนาะอันนี้ก็บอ่อค้ำเนาะส่วนอันนี้เป็นเขื่อนเนาะนี่คือจุดชมวิวลักล้านของแขวงเชียงขวางก็ว่าแม่นเนาะเป็นเส้นแบ่งเขตแดนเนาะอ่าไปทางเมืองเอ่อไซรสมบูรณ์เนาะถาโทมไปทางนี้ก็สิไปพ,พุ่นละพี่น้องเชียงขวางอีกประมาณ8กิโลหอด มาไวา้สนับสนุนการเดินทางโดยแม็กเอ็กีกคิดได้พี่แทนสุดยอดนะสุดยอดนะ สัญญาณเน็ตจะดีเส้นนี้นะมึงพูนเหรพี่น้องปลาไม่แถวนี้ก็อุดมสมบูรณนะ์เนาะตึปนาเขี้ยวกระจีตลอดสองฝากทางนะทางเส้นนี้ก็จะมาง่ายกว่าทางผู้คูนเราพี่น้องเนาะอันนี้เป็นทางปากสั้นปากสั้นทาโทมเนาะ ันนี้จะเป็นอ่างน้ำเงียบนาออ่างน้ำเงียบเป็นอ่างเก็บน้ำเครื่องไฟฟ้าน้ำเงียบพอซิเดา,าดาได้ว่าเ้ทานทางเ้นินรถรถบรรทุกบ่คอยมาป่ะในหลายกาสิเป็นรถบรรทุกขนาดน่อย วัดนี่บถือทำลายเนาะความเป็นเชียงควงเนาะขั้นบถือใหญ่เมืองเนี่ยเนาะใหญ่เมืองหลวงเก่าเนาะใหญ่จากเมืองเ,ออเมืองคู่นี้ไปอยู่เมืองพุ่นสวรรค์เนาะ คือคองห้อยเนาะความเจริญความหญิงใหญ่ของอาณาจักรพวนเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็เป็นเพียงวัดเดียวเนาะเป็นยินดีนะเป็นดีวัดในสร้างสร้างขึ้นศตวรรษที่14เนาะตามตามที่ว่าเพิ่น้องได้บอกไว้นะสร้างขึ้นศตวรรษที่14เนาะและก็ถูกทำลายในสงครามสงครามยุคสงครามเย็นเนาะ คือห้องคอยเนาะและมูลมรกมลดกขอจูมือพระเดชพระคุณทานหับฟังเรืองกระซัตรพวนองค์สุดท้ายเรืองเล่าสิเป็นังใดน,นั่นขอทานผู้ส้มผู้ฟังหับฟังไปพร้อมกัน และก่อนจะไปฟังขอหนึ่งไล่หนึ่งสับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานส้่งผลงานต่อไปอาณาจักรพวนเป็นอีกอาณาจักรหนึ่งที่มีความเก่าแก่เคียงคู่กับอาณาจักรอื่นของส่วนเผ่าลาวบอกว่าจะเป็นอาณาจักรสวาเมืองเวียงจันทร์เมืองสีโคตบุ์ปรากฏลักฐานในศตรวรรษที่หสมัยส่างประถาุพนมว่าพญาสีโคตบุ์ ได้ทรงราชสารถึงเจ้าเมืองพวนในการเซิร์นมาสั่งะาธาุพนมห่วมกันและขบวนอันเซิร์นทรัพย์สินมีคาของชาวเมืองพวนเดินทางหอดภูเขาค้ายหลังจากนั้นระาธาุพนมก็ส้างแล้วอเอ่ยถึงเสียงขวงแล้วเหตหายายคุณิดหอดเจวมะแนคนขิดหอดปีงนกแอนขิดหอดฟังขับถมเสียงขวงนี่คือสุดยอดของการดำรงชีวิตนอกจากนี้ชาวเสียงขวง ยังมีดินแดนตนมะคายหรือสักุระเมืองเราเชีองขวงมีทรัพยากรเฮทาดที่หลากหลายและที่สําคัญเมืองสิียงขวงมีทรายภูเขานี่คือความมหัศจรรย์ทางธรรมศาสตร์สางไว้นอกจากนี้ยังมีปูสนิสถานที่เก,าเก่าแก่ติดอนับโลกนั่นก็คือทุงไฮห,หีมหรือไฮเจืองที่มีอายุหลายกว่า3,000ปี และมีตำนานบอกเราซืบถอดกันมาหลายส่นอนุคนนี่คือให้เหล่าคุณเจียงเมืองพวนในอดีตก็เป็นเมืองหนึ่งที่เก่าแก่และมีซื่อเต็มว่าเมืองมหารัตนบุรีรมพรมจกักรพรรดิสม,มหาตาก,กาศเซลานครเซียงขวางราสธานีนครเซียงขวางในอดีตตั้งอยู่เมืองคูนแข้งเซียงขวางในปัจจุบัน และมีกษัตริย์สืบทอดกันมาหลายพระองค์กษัตริย์เมืองพวนภูธทมิตมีซอว่าคุณจิตเจีองเป็นลูกชายคนที่เจ็ดของคุณบุรรมราชาธิราชต้นกําเนิดเผ่าพันุลาวและนําเผ่าพวนอพยพลงมาสร้างบ้านแปลงเมืองในระหว่างศตวรรษที่13 <c oughs> เดิมซอว่าเมืองประกันเป็นทีกาวขานในศาสนา,านอันยิ่งใหญ่ในการต่อสู้ปกป้องเมืองพวน <Yeah. S 2> จากการหกหานของอาณาจักรไดเวียดซึ่งคุณเจียงเป็นสายสตร์นักลบผูกเก้งสากาดและมีศาสนาเนื้อสักในหน้าต่างๆในทีมนั้นเพิ่นจึงจัดการสลองไส้ที่ทงให้ฮีนเจ็ดมือเจ็ดคืนส่วนให้ฮีนั่นก็เมนไฮเหล่าของเพิน่นเึงว่าหลักฐานทางด้านวิทยศาศาสตร์จะบอกว่าเป็นไฮบรรจุคนตายแต่ในความเสือ่อก็คือความเสือ่อพอะเป็นการบอกเราปากต่อปาก จนเถาเทิงลูกหลานในปัจจุบันคุณเจืองเป็นปฐมกษัตริย์องค์ธมิรแห่งหลาสวงพวนมีการสืบสบสายตั้งแต่ศตรวรรษที่13จนหอดศตรวตรรษที่14และประวัติศาสตร์เมืองพวนก็พลเด่นอีกครั้งเมื่อครั้งที่พระเจ้าฟ้างมทถอนโฮมแผ่นดินอาณาจักรลานสากให้เป็นหนึ่งเดียวจนมาหอดศตรวรรษที่14จึงมีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรในราชกาล ของพระเจ้าคำพง<ะ>กษัตริย์องค์ที่23้าสของเมืองพวนในปีคศ1289้อแและจากนั้นอนาณาจักรเมืองพวนก็ถือคุกข้านจากอาณาจักรอ่นาอนนามและในที่สุดก,ก็ตกเป็นห่วงเมืองขึ้นของอาณาจักรอ่านนามพระเจ้ากำพง์มีลูกชายซือ่าพระเจ้าเขียวคำยอ่อเจ้าชายเขียวคำยอ่อถือไส่หายในการเหตุผิดกีดข้องประเพณีและถือขับไล่ออกจากเมือง พวนและไปอาศัยอยู่เมืองเวียงนำหงุงายแดนแข้งบริคำไส้และแข้งคำมวนในปัจจุบันเมื่อพระเจ้าเขียวคำยอ่อทราบข่าวเกี่ยวกับทัพของเจ้าฝางมที่กำลังถอนโฮมแผ่นดินเล่าให้เป็นปึกแผ่นเพิ่นจึงอาสาเขาห่วมทัพพระเจ้าเขียวคำยอ่อต่อสู่เคียงบาเคียงไหลกับพระเจ้าฝางมเพื่อถอนโฮมแผ่นดินเล่าในที่สุดก็มาถึงแผ่นดินเสียงขวาง พอกองทัพเจ้าฟ้างุม่มเหยียบเมืองพวนกองทัพเมืองพวน,พวนและกองทัพเวียดนามแห่งได้เวียดก็ได้ปะทะกันอย่างรุเดือดอในที่สุดเป็นกองทัพเจ้าฟางุม่มและเจ้าเคียวคำง,งอ,อที่มีศรส,สนะเนื้อกว่าเจ้าคำพงผู้เป็นพอ่อจึงไดส้<ะ>ลสละราชสมบัติและสถาปนาเจ้าเคียวคำย่อขึงงอ้นเป็นมหากษัตริย์องค์ที่ส,าสิาสี่แห่งราชวงศ์พวนในปีขศ 1,352นับแต่นั่นมาอาณาจักรเมืองพวกน,น,นก็ถือผนวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรล่าวหลานสางนับแต่นั้นเป็นต้นมาศิละปะนี่ิคคล้ายๆกับถาดดำนะถาดดำอยู่เวียงจันนะ ศิลปะพวนไปฟังนี้โอ้อันนี้มันสุดยังไหมอันนี้สุดลาวพวนลาวพวนเหรอลาวพวนเนาะคุณแม่เจ้าอันนี้ก็เป็นถุงพวนดีโอ้ถุงพวนเนาะแม่มีอันเบอร์โก็วอทแอปบ่มีมีวอทแอปไหนผมจะพาเพื่อนมาเดินมาวอทแอปวะแนนเล้าสองหกหก เก้าสี่เก้าสามแม่ดวงดีคุ่มมาจันแม่ดวงดีเนาะเจ้าแม่เบาประวัติอะไรเนาะเจ้าผมมาจันฝุ่ที่เขาเจ้าครับส่วนผมเพราะว่าตอนนี้ไปไม่ทันที่จะรับประทานในยุนิสุนไปบอกแม่แหละแม่ยูนี่นี่สาวปกีสเลยรนะครับอันนี้สามประวัติก็คืออ่าสบายดีเนาะจิ้มมือมาเยี่ยมยำอันนี้แม่นาอ๋อที่แม่นาอ๋อครับแม่นาเนาะอันนี้มันฟุ่นกระดูก กระดูกฟุนกระดูกพุทธเจ้าบ่พุทธเจ้าอ๋อที่เพิ่อนเพื่นเพื่นเพิ่นเสียชีวิตอยู่ประเทศอินเดียอ๋อแล้วไปบวชท่นเนาะเอ่อเอื้อนว่าเพิ่นเป้าไปทั่วโลกนี่ประเทศเรือนนับถือศาสนาพุทธเนาะให้ตัวเอากระดูกเพิ่นมาฮักษาไว้วันนี้ลาวเฮานี่ไปซาคนมู่และได้กิจกิ้วเท่าได้ฟุณนนะจ๊ะเพื่อนจักรตูมุ้นท่านใส่อุ่มแก้วและเสียงแงงสร้างมาจากประเทศอินเดียใส่แยงสร้างมาจากประเทศอินเดียเออเอาใส่อันแยงสร้างมาแยงสร้างก็คือ เสียงซางเสียงซางใช่เสียงซางใช่แม่แหละใส่มาแต่ประเทศอินเดียแต่ปีจอสอสามจุลเกตจอสอเทอะไรแมจอสอจอสอย่อมาจากอย่างจอสอจุลศักราชจุลศักราชอ๋อโอเคจอสอสามจุลเกตมันยังพดคอโซนเปลื่นแต่จอโซมาเออมันจอสอเลวจังมาคอสอเลมาจอสอปปบมันสามอ๋อถ้าจุลละ มันก็จะก่อนคิดตะกหลาดมันแค่มันปีสองพันพระพุทธเจ้าในสองพันห้าเด็กก็ต้องเกิดก่อนเกิดก่อนแม่ก็ได้ยินเพื่อนเล่ามาแล้วก็เล่าตามเพื่อนอ่านเบาะมาฮันนะตะกี้ก็เป็นซีหน่บ่แม่รือว่าซีข่ำซียังสมัยตะกี้สมัก่อนฮั่นคนเขาเทดเป็นอบได้เป็นซีค่ำได้เพื่อนแบาเพื่อนอาบูนเนาะเพื่อนบดได้ใไซสีมังสมัยก่อนในเมืองบ่มีโรงงานสีมังเนาะยังบ่มีดินกี้สีมัง วันนี้เพื่อนเอาปูนขาวแล้วซื้อน้ำหนังควายหนังควายใชยแล้วก็อันทรายขาวนี้แล้วก็แม่นปส้มกันแล้วเพื่อนก็มาบุกมาโบกได้เป็นแบบขาวๆล้าลูเพืน่นเ่ได้ใส่สีขาวประมเป็นสีขาวเออเป็นสีขาวลาวันนี้มันสร้างขึ้นแต่จอสอดสามเจ็ดแล้วแม่นสมัยนั้นเจ้าลานคำกองเจ้าลานคำกองเจ้าเป็นผู้คุมรองเมืองควนสมัยนั้นวันนี้ปีหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ สึกพ่อยังเข้ามาอ๋อสึกพ่อศึกพ่อจะพ่อจีนพ่อตระทุนใดเป็นว่ายังเข้ามาแล้วมาเจาะโอ้เป็นห้วจงโปงนะเป็นห้วจงโปงอ่ะเอาเจาะทรัพย์สินเมืองควรเฮาอยากได้เงินได้คำมันชินซะสมัยนั้นมันโบได้มีมีปืนโบได้มีระเบิดอย่างเน้แล้วเขาใส่เงาใส่ดาบนี่นะใส่อาณาบัฆ่าปันเมืองควรเฮาสมัยนั้นเมควรเฮาก็ได้พ่ายได้หนีมันก็เข้ามา คุดคนจากได้หรือบม่ได้ก็บม่รู้แหละล,ะลกูกมาคนเจาะเอาซอดเบิ้งเหนือพุ่นอ,อันอันหอยขึ้นเพลินไม่หนอนหอยขอเจาะนี่แล้วมาหอดอันปีสมัยนี้เราเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยเนาะวัตถุโบราณเก่าแก่เนี่ยประเทศสวิตเซอร์แลนด์เพิออ่งนำมาให้เราสวิตเซอร์แลนด์มันมาช่วยเงินโบราณด์ไม่ปี2018 2018 <98 S 2> โอ้ก็ไม่นานไม่ได้นานลูก2018 19นี่ สองปีจังเลี้ยงมาเอาเงินมาสร้างมาซอช่วยตอนบุรณะนี่โบเห็นคลองเก่าคลองแก่เนี่ยป่เห็นอยู่เห็นอยู่เนาะพระเจ้าข่านนาม17องค์ได้พระพุทธรูปสิบเจ็ดองค์ห้องค์น้อยก็ทำไมตัวเขาเจาะไม่เห็นบ่แต่เขามาเจาะขโมยไม่ได้เอาไปน้ำสงสัยเพิ่นบังตาเนาะเาได้หรือโบในตัวโบฮู้มีแต่เพิ่นเล่าให้ฟังอันเล่าประวัติตัวนั้นไหนไหม แล้วเอหลังจากนั้นแล้วมันเจาะธาตุนี้แล้วเนาะมันเพค่รไปตัดธาตุเพชรนี่จินดาโอ้ไปตัดธาตุเพชรเอาเพชรินดาด้ยมันมันถึอระเบิดเลยลูกพอาจอมเพชรเนี่ยถือว่าเม่ก่อนเนี่ยข้างบนจะเป็นเจดีย์เลยครับมันจะประดับด้วยเพชรประดับด้วยเพชรที่ท่านถึงแล้้ววครานีเพชรนินจินดานก็แม่นอนเจ้าล้านคำกองนี่ท้อนห่มนำสาวเมืองควานนี่แล้วเพื่อนเอามาก่อธาตุแล้วก็ติดไว้ยอดทุณกลางคืนมาก็ฮุ้งเป็นแสงสี่ขึ้นโอ้เจาเพชรนินกินดา แล้วสึกอห่อมาทําลายมาเจาะตัดเอาก็พันธะจอมเพชรไงที่บอกวันนี้อันโดนโดนคนมาขโมยอันนี้มันธาตุฟุ้นเนาะอันนั้นอันมันธาตุเพชรธาตุจอมเพชรเนาะธาตุจอมเพชรพ่นเอออันจอมเพชรพ่นเอาเพชรนั้นใส่ยอดพุนซื่อมันเป็นเพชรมินกินดาเพชรมินกินดาก็เป็นน่าเสียดายพระเจ้าล้านข้ามกล้องมืองลาวเฮานี่สงครามหลายสงครามเข้ามาพวกมันเลือดเศษเลือดของอันสงครามเนี่ยธาตุ องนี้เพื่อนยังบนลมบนพังเพื่อนยังตั้งยู่ใดคนเท้าทุกมือนี้ให้ลูกให้หลานบึงหลงลอยความเจริญอาณาจักพวนเชียงหงอเมืองพวนเขาอาณาจของเมืองพวนเจ้าน้อยเมืองพวนแต่อันเพื่อนสร้างนี่เป็นเจ้าล้านคำกองเจ้าล้านคำกองเจ้าก้อนเจ้าน้อยเมืองพวนอีกเจ้าหน่อยแมนองค์สุดท้ายเนาะองสุดท้ายแล้วเจ้าล้านคำกองมันเป็นผู้สร้างเจ้าหน่อยก็สิยุคในเป็นลูกเคยของเจ้าอนุวงศ์แม่นล่ะ จะหน่อยเมืองควนนะมาสมัยนี้เเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วเินส่วนบรรดาครับเอพี่น้องเนาะสาวลาวสาวไทยสาวต่างประเทศอะไรก็มาผมจะพาเพื่อนมาเดินเดินสิ่เที่ยวชมเมืองควนเหนอเลยจีหุ่งจิงงงอเงาะเนือเลยจีจบจิงงาะมันพวกลูกค้า นักท่องเที่ยวมาลิ้นมาเที่ยวจ้า่วยพัฒนาบ้านเมืองค่าให้หุ่งให้เหงื่อเนาะขอบใจน้ำกระดูกระดาเแม่แม่เพิ่นปักลักซีเม่นเห็นปักเห็นยังไแม่อันบูเม่นลักซีเมต์ลูกอันนี้แม่นอันเขาตั้งลักสัญญาณโทรศัพท์แล้วเขาเอามาเพชรลักอยู่นี่เลยวันนี้มาสมัยนี้แล้วเพิ่นจำเอาออกเอาเขาลักจกอันนี้ขึ้นมามันมองงามเนาะเออจกเอามาจะไปทิ้มหรือยังอาไปทิ้มไ่ได้โอ้ยยอดแต่ก่อนมันเป็นเพชร แต่เอารถขึ้นได้เห็นบ่ได้รถเอารถขึ้นไปพาดจมเทอยังเป็นฮู้ยูยังยังเป็นฮูอยู่นม่เป็นฮู้ยู่อันห่อเจาะอันห่อเจาะยังเป็นฮูอยู่เอารถขึ้นได้ป่ะนะลูเข้าไปบึ่งฮู้อันเก่าอยู่โอ้มีฮู้เก่าพี่พี่เนี่ยครับมีมีรูปเก่ามีรูปเก่าอยู่ฮานแม่นี่มีรูปเก่าโอ้อันนี้ฮานแม่เก่าโอ้เข้าฮู้ขายปีท่องเที่ยวเฮลัตอะไรอย่างเงี้ยโอ้งานแบบเครื่องให้เขาเศร้าแน่ เออมีเครื่องขายมีเครื่องเศร้าไอ้เก่านุ่งไทยหูปลีโอ้มีนุ่งไทยหูปลีพี่น้องนี่ผูบเก่าอยู่นี่มาจะเปิดขายไวซื้อมือหูเก่าผูกผ้าผูกเก่าโอ้นี่นี่อันนี้เนลูกใส่อันนี้เจาะนี่เนี่ออันนี้อันนี้ผ่าถัดฝุ่นเนาะเออทัดฝุ่นนี่แหละเขาเจาะเป็นหูอันเจาะเบื้องเนื้อนี่น่ะอันนี้หน้าเนื้อเบื้องนั่น แล้วดาเบิงนี่แหละแม่นทางอันสอดเขดเถึงพุูดยอดนะจอมเพชรมีบอกประทัดจอมเพชรถ้าจอมเพชรก็ไปก็รู้ละถ้าจอมเพชรตะกี้คือว่าเจริญเนาะมึงพวนเนาะสมัยตะกี้เนาะนอันนี้แหละภาพเมืองควันตะก้อนเนนาะสมัยอันสงครามอเมริกายังบ่ทำร้ายอันนี้นะก่อนก่อนอเมริกามาทิ้งระเบิดอ่ะเมืองนี้เจริญมากเงี้ย มีตึกสามชั้นมียังเนี่ยมีตึกมีอันสองชั้นสามชั้นเหมือนก็เนี่ยเดี๋ยวนะขอถ่ายไปดูอันนี้ก็เม้นซิมอยู่บุ่นนี่ในบ่ยซิมโอ้ซิมกะมุนอุ้ยปุ้ยเญี่ปุ่นก็ไม้แล้วเม้นซิมยังเป็นแท่นดินเออเห็นอเมริกายิงแล้วเป็นอะนั้นอเมริกายิงและมุนอุ้ยปุ้ยเลยเนาะอันนี้ละห่อจูดห่อจุดห่อจูดก่อนห่อจูดก่อนห่อจูดคือห่อห่อเผาก่อนห่อจูดห่อจูดห่อมาเผาก่อนห่อเผาก่อนที่อเมริกาจะมาทิ้งระเบิดนะครับ หมดไปปุ๋ยเลยเนาะโอ้ยเมืองเล่ากันเนาะระวังระเบิดบอลทันแตกเต็มเลยนี่เป็้ายเตือนป้ายเตือนดูดิแถวนี้ใช่ไหมแถวนี้อ้อมปแล้วแกงให้ทุกหน้าเห็นบอลอื่นมาระเบิดลูกปลายระเบิดลูกปลายอันนี้แหละอันรัฐบาลเล่าอันอันนี่ยไมอ่านแจ้งคดีใม่อนแจ้งหน่มยฉีดงานก็ไ่เนความจริงความจริงที่เราเห็นแต่ที่มันเป็นเสาความจริงมันไม่ใช่ระเบิดมันเป็นเปลือกมัน พันว่าบ่มีสงข้ามเนาะเมืองพวนนี่จะเลิศเนาะเมืองพวนนี่พูดว่าเมืองนี้แหละหุ้มเมืองเหลืองเรื่องเสียงข่วงเป็นเมืองเอกของเสียงขวงละทนี้เมืองเอกของอาณาจักรพวนเนาะเมลเล่อาณาจักรพวนตั้งแต่สมัยคุณเจืองเหรอเมลเล่มาคือว่าอาณาเจืองเรามาตั้งอยู่ให้ทินนั่นนี่อันนี้แหละเอินว่าตัวเมืองของตัวแข็งของเสียงขวงนำมาตั้งอยู่เมืองขวนนี่พันใหญ่นี่สมัยฝรั่งนั่นไหมเนาะเมลเล่สมัยฝรั่งนี่พูดนะ เมือด้โย้ายไปเมืองแป่ในพัก็อเจ็ดิบห้าโอ้โอโอ้โดยโดยขอบใจอีเมลไรไเด้อขอบใจอีเมลไเด้อเมื่อนาสิมาหาอีกเด้อโดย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 เจ้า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 อันนี้ดอกดอกยังดอกยังและเสรีพวงเมืองพวนก็มีการสืบทอด เนถ,ถึงลำดับกษัตรองค์ที่สหสิบสองในปีพันเก้าี่สิบที่มีพระนามว่าเจ้าทรายคำสุทะกุมมานผู้สืบเสือสายหลาสวงพ่วนองค์สุดท้ายผู้สืบเสือสายคุ้นจ็ดเจื้องอันยิงใหญ่แห่งอาณาจักรพวนและในตอนนี้ล,ลูกหลานของเพิ่นก็กระจายไปในประเทศเลาวไทยและในต่างประเทศหากทานได้ฟัง บทความนี้ขอจงคอมเมนต์เข้ามาเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยอาณาจักรเมืองพวนบางครั้งก็ตกภายใต้การปกครองถึงหาอาณาจักรเซนบางสมัยก็ตกเป็นปเผด็จสลาดของหลานสร้างของอาณาณามภายหลังอาณาจักรหลานสร้างแตกเป็นสามอาณาจักรเมืองพวนก็ได้หับเอกลาชเพียงส่วขาวหลังจากนั้นก็ตกเป็นปเผด็จสลาดของหลวงพระบางตกเป็นปเผด็จสลาดของสยาม ต้องเป็นเศรษฐศสลรดของเวียงจันทร์ฉะนั้นลูกหลานเศร้าเมืองพวนจึงกระ,จ,กระจายไปในคงเขตส่วนใหญ่ของประเทศเลาวประเทศไทยเมืองพวนมีอักษรเป็นของตอนเองและมีการนุ่งถือที่เป็นเอกลักษณ์ม,มีน้ำใจหักเสือแพงศาสตร์และมีน้ำใจต่อสู่อันพิลอาถานเหุไหยเมืองพวนประเริฐกับสตาก,กรรมบบต่างกับเวียงจันทร์ทางสงครามศักดินาในการหกขา้นแบบเกา่าและแบบใหม่ เพืนสตากรรมจากการหุกห้านของอาณาจักรโอมขามทั้งสงครามลาเมืองขึ้นสงครามจักรพรัดพื้นที่เซียงขวงเป็นเขตสูงหกและเป็นฐานทัพอันสําคัญทั้งในอดีตและปัจจุบันจนใดขนานนามว่าดินแดนวีลสซน,นเซียงขวางมีสายเลือดนักสู่ที่สืบทอดมาจากคุนเจีองมีผู้นำหลายฐานที่กำเนิดในดินแดนอันมหัศจรรย์แห่งนี้ จนสามารถนำภาพประเทศศาสตร์ปดปลอยตนเองเป็นเอกลักษณ์และสถาปนาซอปปลเล่าขึ้นความสงบของชาวเมืองพวนก็คือกันกับความสงบของเมืองลาวนับตั้งแต่ประเทศศาสตร์ไะครับเอกลักษณ์เสียงขวงก็มีใบหนาไม่และประชาชนเสียงขวงก็อยู่ดีกินดีขาพเจ้าในน้าแอดเคยใส่ชีวิตยอยู่เสียงขวงเป็นเวลา6เดือนขอฝากความคิดหอดคิดถึง ถึงพี่น้องชาวเซียงขวงครูอาจารย์อยู่ห้องเยียนแหกมานเจนิดาแต่บรรดาคนหักแพงอยู่เมืองพวนว่าเพราะว่าข้าพเจ้าอยููไสยยังกินหอดเจวแมคแคนปีงนกแอน่นขับถุ่มเซียงขวงเสมอแต่ตำนานห้หินเซียงขวงดินแดนเมืองพวนจะอยู่ในใจของพวกเราลูกหลานเมืองพวนในทัวโลขอขอบใจ ที่ทานให้เกียรติตามรายการดดีเสมอมาขอให้ทานผู้ส้มทุกทานจงมีความสุขกับการทับส้มคลิปวิดีโอของพวกเขาและขอให้ทานประสบผลนสำเร็จในนาทีการงานที่ว่างไวสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอกล่าวคำวา่าสบายดี